โอ้โหยรีบวิ่งมาเลย เห็นจับรถคันนี้ไม่ได้ ฟูจะคิดว่าต้องได้ไปเที่ยว แต่หารู้ไหมเขาจะเอาฟูไปตัดไข่แล้วนะฟู พูดว่าไปตัดไข่อาจจะดูใจร้ายเกินไปใช่ไหมทุกคน งั้นก็ฝากไข่ไว้กับหมอแล้วกันเนาะ ส่วนฟูนั่นก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ดีใจหน้าละลื่น คิดว่าพ่อกับแม่จะพาไปเที่ยว ก็ทุกครั้งที่จับรถคันนี้แล้วให้ฟูขึ้นรถไปด้วย ก็จะพาไปขี่รถเล่นบ้าง ไปเล่นบ้านย่าบ้าง ครั้งนี้ฟูก็คงคิดว่าคงได้ไปเที่ยวแล้วแหละ นั่งนี่ไม่นิ่งเลย หันซ้ายหันขวายุกยิกยุกยิก อารมณ์แบบตื่นเต้น อุ๊ย เราจะได้ไปเที่ยวแล้ว <laughs> แต่หารู้ไหมฟูจะสูญเสียความเป็นชาย และเสียไข่ไปตลอดชีวิต กี้นั่งอยู่ข้างหลังกว่าจะถึงคลินิกหมอก็น้ำลายฟูเต็มหน้าทุกคน พอมาถึงก็ไม่มีนิ่งอะ ตื่นเต้นกว่าเดิมอีก เดินไปทั้งนั้นทั้งนี้ และหมอก็ถามว่าแน่ใจนะที่จะเอาไข่ฟูออกอะ ตอนแรกก็เริ่มลังเล แต่เอาออกแหละดีแล้วหมอ <laughs> และหมอก็ฉีดยาสลบให้ และนาก็แหกปากร้องลั่นเลย ฤทธิ์ยาก็เริ่มออก เริ่มละ เริ่มละ ขาเริ่มไหลละ แต่ก็ยังพยายามสู้กับฤทธิ์ยาอยู่ พ่อมันนี่ก็น่าเศร้าเลย สงสารฟู ตอนแรกก็เถียงกับกี้นะ ไม่อยากให้พาฟูมาทำหมัน บอกว่าสงสารไม่อยากเห็นตอนที่เขาฉีดยาสลบแล้วฟูค่อยๆซึมลงแล้วก็หลับไป กี้ก็บอกฟูแค่สลบ ฟูไม่ได้ตุยสักหน่อย ทำหมันยังไม่ทันจะเสร็จดีเลย ฟูก็ฟื้นแล้ว พ่อมันต้องเดินไปจับไว้ เดี๋ยวหมอโดนงับ <laughs> แล้วแฟนหมอที่นั่งดูอยู่ก็ถามกี้ว่าตัวนี้ชื่อฟูไหม กี้ก็ตอบว่าใช่ค่ะ กี้ก็คิดในใจ โอ๊ย จำแม่นจัง เพราะกี้เคยเอาฟูมาฉีดวัคซีนตอนเด็กๆ แต่ไม่ใช่อย่างที่กี้คิดทุกคน เขาบอกว่าเห็นสามแสบอยู่ในคลิป หมดสภาพเลยนะฟู <laughs> แล้วเขาก็บอกว่าติดตามน้องๆอยู่ ชอบหมาเหมือนกัน กี้ก็ขอบคุณที่ติดตามและเอ็นดูสามแสบจ้า ขอบคุณนะคะ แล้วแม่ก็เอาอีกแล้ว ดีใจที่พ่อกับแม่กลับบ้าน ฮึ เปล่า กวนประสาท อย่าแกล้งน้อง ยิ่งว่าก็เหมือนยิ่งยุ
เอ๊ะ ทำหมันมามึงนี่
ไอ้เมฆอะ
ไอ้เมฆ ไอ้พวกมึง
ไป
เอามึง โอ้ กูเก่งแย่แล้ว โอ้ยเมฆ ไอ้โฟกัสไปเลยอะ
เอ๊ะ
เฮ้ย ไอ้เมฆ เดี๋ยว เดี๋ยว
และมันก็ไม่หยุด กระโดดปานจิงโจ้ เมฆดีดอะไร จนพ่อมันโมโหเตะจนรองเท้าหลุด มันก็ยังไม่หยุด ไอ้ฟูก็สะลึมสะลือหันซ้ายหันขวา ขู่ด้วยเห่าด้วย กลัวไอ้เมฆจะกระโดดงับ ไอ้นี่ก็ไม่ยอมเลิกลา ยิ่งโดนด่ายิ่งเอาใหญ่ ถึงบ้านคิดไว้ในหัว เออ ฟูต้องมานอนหลับนิ่งๆ เหมือนไอ้หมอก แต่เปล่า มันฟื้นแล้วมันก็พยายามจะกัดแผลมัน พ่อมันต้องมาจับไว้ ไล่สองตัวมันนอนต่อตูดดูน้องเพื่ออะไร สุดท้ายต้องจบด้วยตะกร้อครอบปาก มีพี่เมฆเฝ้าอยู่ แล้วก็มายื่นหน้ายื่นตาให้น้องขู่ให้น้องโมโห กูไม่รู้จะด่ามึงว่าอะไรแล้วนะเมฆ หมดคำจะพูด กินข้าวพ่อก็ต้องมาเฝ้า พร้อมกับเมฆ อยากกินของเหลือจากน้อง พ่อไอ้ฟูจะเอาปากไปกัดแผล กินเช็ดก็พาไปนอน เหมือนงอนนะ ดูดิทุกคน มันหันหลังให้กี้ มันงอนที่พ่อมันใส่ตะกร้อครอบปากมันไง เรียกก็ไม่หัน ทำเป็นเดินหนี หมอกก็หน้าตาเหมือนจะง่วงนอนตลอดเวลา ฟูนั่นก็ยังไม่หายงอน เรียกให้หันมาก็ไม่หัน พอจะไปจับก็ทำท่าจะงับ ก็ฟูจะกัดแผลอะ ใส่ไปก่อนแป๊บเดียวน่า พ่อมันนั่นเห็นไอ้ฟูงอนก็มานั่งเฝ้ากับไอ้เมฆไอ้หมอก งั้นคืนนี้ก็ไม่ต้องนอน นอนกับหมานี่แหละเนาะ